สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สำหรับต้นปี หกห้า นะฮะ ก็คงไม่มีอะไรร้อนแรงในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีมากไปกว่าความเคลื่อนไหวจากสรรพากรถูกไหมฮะ เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวออกมาแม้ว่ากฎหมายเนี่ยนะฮะ มันจะมีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง แต่ว่า เอ่อ ระดับบิ๊กบิ๊กของสรรพากรก็เริ่มออกมาพูดว่า เอ๊ะ ฉันจะเก็บนะ เก็บยังไง เก็บรูปแบบไหน ซึ่งอันที่จริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยกำกวมกันมาสักพักหนึ่งแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสรรพากรเนี่ยจะมาอีท่าไหนถูกปะครับ จน ฝั่งอะไรนะ ธนาคารแห่งประเทศไทยมีบาทดิจิตอลบ้างแล้ว หลายๆบริษัทหลักทรัพย์ในประเทศไทยออกหลงออกเหรียญออกมาบ้างละ เช่น เจฟิน เนาะ อย่างที่เราบอกจนรวยเละกันไปละ แล้วมาวันนี้สรรพากรก็มีความเคลื่อนไหว วันนี้ก็เลยชวนมา ไลฟ์นะฮะว่า เอ๊ะ วันนี้เอ๊ะ ภาษีเนี่ยถ้าเขาจะเก็บจริงๆ มันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทั้งทางด้านของ เอ่อ ผู้ประกอบกิจการเทรดนะฮะ ผู้ประกอบกิจการคือเราเราท่านๆนี่แหละนะ แล้วก็ในฝั่งไม่ว่าจะเป็นคนที่เทรดผ่านชื่อบริษัทที่เป็นนักบัญชี ก็อาจจะต้องหนักมากขึ้น เพราะมีเมื่อมีการเก็บภาษีคุณก็ต้องมี Data ถูกป่ะฮะ เพราะฉะนั้นนักบัญชีก็จะมีความสำคัญมากขึ้น วันนี้ก็จะมาดูกันครับว่า เอ๊ะ ที่นักเทรดนักบัญชีเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรขึ้นมาบ้างนะฮะ ซึ่งผมสรุปคร่าวๆได้ประมาณ สี่ห้า ข้อนะครับ เออ ข้อแรกเนี่ยก็คือเขาบอกว่ามันเป็นกำไรรายธุรกรรมใช่ปะ เพราะว่า คำว่ารายธุรกรรมของเขาเนี่ยมันคือเหมือนว่าคุณ ซื้อมาหนึ่งล้านขายล้านห้า ใช่ไหม กำไรห้าแสน ต้องเอาห้าแสนเนี่ยมาเสียภาษีแม้ว่าไม้ต่อไปคุณจะเทรดได้ขาดทุนสองแสนก็ตาม เขาไม่ได้เอาห้าแสนมาลบสองแสนแล้วยื่นรายได้แค่สามแสนใช่ไหมฮะ แต่เขาเอาห้าแสนเนี่ยยื่นทั้งก้อนเลย เพราะฉะนั้นในเมื่อความเป็นกำไรธุรกรรมเนี่ยคนที่ เทรดแบบบอทใช่ปะ เออ ที่แบบมี margin เท่านี้ขาย margin เท่านี้ขาย คุณจะต้อง take tax ตัวเนี้ยลงไปด้วยนะว่า เสมือนเป็น cost ต้นทุนอย่างหนึ่งของคุณ เพราะฉะนั้นแต่ก่อนคุณตั้ง margin ไม่รู้อะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่พอหรือเปล่า เออ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องกลับไปดูก็คือต้องกลับไปดูว่าเอ้ยปีที่ผ่านมานะคุณมี gain เท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ แล้วก็มี loss เท่าไหร่ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะมาดูว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันอ่ะขา gain เท่าไหร่ ขา loss เท่าไหร่ แล้วถ้ายื่น gain อ่ะ ยื่นภาษีไปแล้วอ่ะ เราอ่ะรายได้ตกฐานภาษีไหน ถ้าเราเทรดแบบบุคคลธรรมดาถูกต้องป่ะครับ เพราะบุคคลธรรมดาเนี่ยฐานภาษียิ่งยิ่งรวยใช่ไหม ภาษีก็ยิ่งสูงตั้งแต่ห้ายัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อืม แต่ถ้าในฐานบริษัท แตกต่างกันแล้วนะ จะมาใช้กำไรรายธุรกรรมไม่ได้ เพราะฐานบริษัทเนี่ย ถ้าคุณเทรดแล้วคุณ loss ผมอะ ในฐานะผู้สอบบัญชีละกัน ก็ยังมองว่าเราสามารถใช้ loss ตัวนี้ได้ตามจริงนะครับผม นี่คือข้อได้เปรียบของการเทรดในรูปแบบของบริษัทเมื่อสรรพากรมีเกณฑ์นี้ออกมา เพราะ กำไรเอาจริงขาดทุนไม่เอาในมุมของบุคคลธรรมดาแต่บริษัทเนี่ยยังไงเนี่ยแม้จะกำไรหรือขาดทุนเนี่ยอย่างพวกโบรกเกอร์ในตลาดหุ้นก็ตามเนี่ยพวกเนี้ยก็ยังคิดแบบนี้อยู่คิดทั้งกำไรคิดทั้งขาดทุนสุทธิเท่าไหร่เน็ตกำไรเท่าไหร่จริงๆค่อยเอามายื่นภาษีนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไปพิจารณาดูว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราควรที่จะเทรดแบบบุคคลธรรมดาต่อไปไหมหรือถ้าเราจะแปลเปลี่ยนแปลงชีวิตมาในรูปแบบบริษัทจะคุ้มหรือเปล่านะอย่าลืมคิดค่าทำบัญชีค่าสอบบัญชีลงไปด้วยว่ามันจะดีขึ้นไหมนะฮะอันนี้เราก็ต้องมาคิดซึ่งแตกต่างกันในรายบุคคลว่าเราเทรดมากเทรดน้อยอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตในเรื่องแรกนะฮะกำไรรายธุรกรรมนั่นเองเรื่องต่อมานะครับก็คงจะเป็นอ๋อมีคนถามเข้ามาว่า Exchange ไทยเนี่ยถ้าเราเทรดใน Binance เอ้ยไม่ใช่ใน Binance Binance มันเมืองนอกนะใน Bitkub ในสตางค์แล้วเรายังไม่ถอนออกมาถือว่าเรามีเงินได้หรือยังคำตอบที่น่าน้ำตาไหลก็คือสรรพากรถือว่ามีนะฮะอันนี้ผมฟังมาจากไลฟ์ของ The Standard นะครับว่าเขาถามว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเราเทรดเทรดต้นทุนล้านหนึ่งขายล้านห้าไอ้เงินล้านห้าทั้งก้อนที่อยู่ใน Bitkub แพลตฟอร์มเนี่ยแต่ผมอ่ะไม่ถอนออกมาเป็นเงินบาทนะถือว่ามีเงินได้แล้วหรือยังคำตอบคือมีนะครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ต่อมาก็คือผมเดาว่าเดี๋ยวคนจะย้ายไปข้างนอกหมดเลยฮะถูกต้องไหมครับเพราะอยู่ในไทยเนี่ยมันคุณเทรดจริงแต่ไม่ถอนคุณเสียตังค์แต่ในเมืองนอกคุณเทรดจริงคุณไม่เอาเงินกลับไทยคุณไม่เสียตังค์นะฮะเพราะหลักถิ่นที่อยู่ไงฮะถูกต้องไหมฮะเพราะว่าเออ Binance เนี่ยมันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่อยู่เมืองนอกเสมือนกับว่าเราไปหากินที่เมืองนอกเพราะฉะนั้นหลักถิ่นที่อยู่เนี่ยถ้าเราไม่เอาเงินมากับในปีนั้นน่ะมันก็จะไม่เสียภาษีเลยเพราะฉะนั้นก็มีคนคนคิดอีกว่าเอ้ยสมมติว่าต้นปีฉันเนี่ยเอาเงินออกไปซื้อหุ้นเมืองจีนเหมือนเสมือนตลาดหุ้นนะฮะที่เขาทำกันไปซื้อหุ้นเมืองจีนแสนหนึ่งปลายปีขายหุ้นเนี่ยได้แสนสองแบบเนี้ยถ้าเอากำไรออกมาสอง สอง สองหมื่นไปคิดภาษีแต่ถ้าเราเอาเงินเข้าไทยแค่ เก้าหมื่น ไม่ต้องคิดภาษีเลยนะฮะเพราะ เก้าหมื่น นั้นเสมือนเป็นส่วนของขั้นเอ่อส่วนของส่วนของต้นทุนถูกต้องไหมฮะต้นทุน หนึ่งแสน ขายจริงแสนสองเอาเงินเข้าไทยแค่ เก้าหมื่น อันนี้ไม่ต้องเสียภาษีแต่ถ้าคุณกลับเอาเงินเข้ามาแสนสองเลยถือว่าเสียภาษีจากกำไรที่คุณได้ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นถ้าเรา วางแผนไปอีกหน่อยนึงตามที่ผมอันนี้แถมวางแผนไปด้วยกันเผื่อใครมาฟังนะครับถ้าเราสมมติว่าเรามีต้นทุน หนึ่งแสน เทรดเมืองนอกได้แสนสองแล้วถ้าเราเอาเงินเข้ามาปลายปีแสนเดียวล่ะเพื่อให้ส่วนต่างมันเป็นศูนย์ ถูกต้องไหมฮะเพราะสรรพากรไม่รู้หรอกว่าคุณขายได้แสนสองในตอนนั้นอ่ะสามสิบเอ็ดธันวายื่นภาษีนี่ เขาจะรู้ได้ไงว่าคุณมีแสนสองแต่เขาแต่เขาอาจจะรู้นะว่าคุณเอาเงินออกไปซื้อหุ้นเมืองนอกแสนหนึ่งอ่ะเพราะคุณแบบเอาเข้าแบงก์โอนไปแพลตฟอร์มเมืองนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ก็เอาหนึ่งแสนเอาซื้อออกไปแสนสองเอ้ยแสนถ้วนเอากลับมาตอนสิ้นปีแล้วอีกสองหมื่นนะ สองหมื่นก็เอาเอากลับมาปีถัดไปฮะอย่างเงี้ยมันก็เป็นคนละปีปฏิทินละ หลักแสนหนึ่งอ่ะเอามาเน็ตกันให้เป็นศูนย์ตามหลักถิ่นที่อยู่แต่อีกสองหมื่นเป็นหลัก หลักรายได้ สองหมื่นเนี่ยคือกำไรของเรา หลักเกณฑ์ของสรรพากรคือถ้าเรามีรายได้ปีใดเอาเงินเข้าปีนั้นเสียภาษีด้วยแต่รายได้เนี่ยมันคือกำไรถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าปีแรกเราแค่แสนหนึ่งถอนทุนกลับมา แต่กำไร สองหมื่น แล้วเอาข้ามไปปีถัดไป เอาค่อยเอากลับมาอย่างเงี้ยกลายเป็นไม่เสียภาษีเลยนะอันนี้เป็นการวางแผนภาษีหุ้นเล็กน้อย ถ้าเราเอามาใช้กับคริปโตผมก็ว่าอาจจะใช้ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ลองแถมดูนะเผื่อใครหลงหลงเข้ามาฟังนะครับผม <laughs> เพราะว่าส่วนตัวก็มีวางแผนภาษีกับลูกค้าหลายๆท่านมันก็จะมีสองหลักเกณฑ์นะฮะหลักรายได้กับหลักถิ่นที่อยู่ที่มันจะเดินไปพร้อมๆกันตามหลักสรรพากรนะฮะว่าเราจะยังไงเพราะฉะนั้นหลักคริปโตที่เทรดในกระดานเมืองนอกก็สามารถใช้หลักนี้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองสำหรับ Exchange ไทยถ้าเทรดแล้วยังไม่ถอนจะทำยังไงนะฮะ ต่อมาสายขุดอืม คราวนี้ ก็มีคนถามไปอีกว่าแล้วสายขุดจะต้องยื่นภาษีไหมคำตอบคือยื่นนะครับ แต่ ความเลวร้ายของสายขุดคือแล้วต้นทุนการขุดวัดจากอะไรถูกต้องไหมครับเพราะ คุณมาขุดเนี่ยต้นทุนหลักคือค่าเครื่องค่าไฟ ถูกต้องไหมครับค่าเช่าที่วางบ้างเดี๋ยวนี้มีแพลตฟอร์มให้เช่าที่วางเครื่องขุด สรรพากรก็ใจดีนะฮะเขาก็ตอบกลับมาว่าไอ้ต้นทุนพวกนี้สามารถเอามาเป็นต้นทุนจริงได้แต่จะคิดยังไงคิดยังไงแปลว่าสมมติว่าณวันนี้ทุกท่านนะคงมีเครื่องขุดกันอยู่แล้วมันคงไม่ใช่เครื่องใหม่ สมมติว่าวันที่ท่านซื้อเครื่องมาสมมติราคา แปดแสน ซื้อมาสองปีแล้วแต่วันนี้มันก็ต้องมีค่าเสื่อมราคาเกิดขึ้นไปแล้วถูกต้องไหมครับเพราะนั้นนะสรรพากรก็ ไม่รู้ว่าเขาอะจะยึดต้นทุน แปดแสน หรือยึดต้นทุน แปดแสน หักค่าเสื่อมจนถึงปัจจุบันมาเป็นค่าใช้จ่ายที่ให้คุณคิดค่าเสื่อม นะฮะอันนี้ก็ยังเป็นคำตอบที่ยังไม่เคลียร์เพราะฉะนั้นสายขุด คำตอบคือคุณต้องเอาเหรียญที่ขุดได้มายื่นภาษีด้วยแต่ต้นทุนคุณนะจะไม่ไม่มีเหมือนกับนักเทรดบนกระดานถูกต้องป่ะฮะต้นทุนคุณคือจะเป็นค่าเสื่อมราคาเพราะฉะนั้นค่าเสื่อมเนี่ยสรรพากรจะให้ใช้ตัวไหนวิธีคิดแบบไหนใช่ไหมฮะวิธีคิดก็มีเส้นตรงอัตราเร่ง ยังออกมาไม่ชัดเพราะฉะนั้นก็ต้องรอกันอีกไปสักพักหนึ่งเขาอาจจะออกมาชัดขึ้นนะฮะ นี่ก็เป็นคำถามที่คนถามมาคำถามที่สามนะครับสำหรับสายขุด คำถามที่สี่ แล้วต้นทุนที่ว่าเนี่ยคิดยังไงเพราะคิดดูนะฮะคนที่เทรดบนกระดานทั้งไทยทั้งต่างประเทศ Binance Bitkub เนี่ย เขาไม่ได้เทรดไม้เดียวเทรดซื้อซื้อหนึ่งหน่วย Bitcoin มาล้านแปดขายหนึ่งหน่วย Bitcoin มาล้านเก้ากำไรหนึ่งแสนยื่นภาษีมันไม่ง่ายแบบนี้ฮะ เรานะกด Bitcoin ล้านแปดหนึ่งหน่วย นะต่อมากดอีกเป็นล้านเก้ากว่ากว่ากี่หน่วยก็ไม่รู้เรายึดตามจำนวนไปเรื่อยถูกต้องไหมฮะขายก็ขายไม่ได้ตรงหน่วยเพราะฉะนั้นต้นทุนคิดยังไงเพราะว่าพอคิดต้นทุนต่างกันกำไรที่จะเอามายื่นภาษีมันก็จะต่างกันถูกต้องไหมฮะในทางบัญชีนักบัญชีเนี่ยหลายๆท่านก็คงเคยฟังวิธีการคิดต้นทุนเนาะมีคร่าวๆคือ weighted ก็คือวิธีค่าเฉลี่ยกับวิธี FIFO วิธีเข้าก่อนออกก่อนถูกต้องไหมฮะ มันซึ่งมันจะต่างกันนะเวลาคิดจริงๆอันเนี้ยเออ เอ๊ะอันนี้ผมสามารถแชร์ iPad ไปให้ทุกท่านดูได้ไหม ไปเขียนให้ ท่านลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับสักครู่อ่าได้แล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพยายามขยายอยู่นะ สมมุติว่าวันนี้เราซื้อมาหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญคุณซื้อมาหนึ่งเหรียญที่ล้านแปดใช่ไหมฮะแล้ววันถัดมาคุณซื้อมาอีกสามเหรียญที่ล้านสองเหรียญละล้านสองนะวันก่อนคุณซื้อมาเหรียญละล้านแปดวันต่อมาคุณซื้อมาสามเหรียญเหรียญละล้านสองวันนี้คุณซื้อเอ้ยคุณขายไปสองเหรียญ ที่เหรียญละล้านเก้าถูกต้องไหมฮะเพราะมันขึ้นแล้วนี่มันขึ้นมาล้านเก้าคุณก็ขายวันก่อนมันตกมาล้านสองคุณก็ซื้อไปปกติของนักเทรดถูกต้องไหมฮะ ไอ้วันที่คุณขายล้านเก้าขายไปสองเหรียญคุณได้กำไรทั้งหมดสักเอ้ยคุณได้รายได้ทั้งหมด สามจุดแปด ล้านถูกต้องไหมคุณได้เอ้ยเงินเข้ามาในพอร์ตอะ เพราะนั้นถ้าคิดแบบ FIFO เนี่ยการที่คุณขายสองเหรียญนะต้นทุนมันจะเป็นหนึ่งเหรียญมาจาก หนึ่งจุดแปด ล้านถูกต้องป่ะเพราะมันเข้าก่อนออกก่อนนี่ ส่วนอีกหนึ่งเหรียญนะคือล้านสองเพราะฉะนั้นต้นทุนจริง ล้านแปดบวกล้านสองคือสามล้านถ้วน ถูกต้องป่ะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงสามล้านถ้วนเนี่ย คือต้นทุนของ FIFO แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นคิดของต้นทุนกับ weighted เนี่ย weighted คือแปลว่าค่าเฉลี่ยไง weighted เนี่ยก็ต้องเอา หนึ่งจุดแปด ซึ่งมาจากหนึ่งเหรียญ บวกกับสามเหรียญที่มีต้นทุน หนึ่งจุดสอง หารทั้งหมดสี่เหรียญ weighted นะถูกต้องไหม weighted ทำคีย์เดียวนอนสิ้นปี คุณจะได้ต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยที่ หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาทเพราะนั้น หนึ่งจุดสามห้า ล้านมาขายไปจริงเท่าไหร่ขายจริงไปสองเหรียญ หนึ่งจุดสามห้า ล้านขายจริงสองเหรียญก็คือทุน เอ่อทุนสองล้านเจ็ดถูกต้องไหมครับเนี่ยทุนสองล้านเจ็ดเพราะฉะนั้นเมื่อ เมื่อทุน ทุน weighted กับ FIFO มันต่างกัน weighted เนี่ยทุนสองล้านเจ็ด FIFO ทุนสามล้าน คุณขายจริงได้เงินสามล้านแปดเห็นไหมกำไรยื่นภาษีมันก็ต่างกัน เพราะนั้นนี่ก็เป็นวิธีเอ่อวิธีคิดต้นทุนนะอีกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สรรพากรนะยังไม่ให้แนวปฏิบัติเรามาว่าเขาจะเอายังไง แต่ถ้าให้ผมเดานะเขาจะต้องเอาวิธี FIFO หรือเปล่าไม่รู้ เพราะณวันนี้เวลาที่ท่านซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ หรือ แอล ที เอฟ ที่เคยผ่านมา อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วเวลาคุณผิดเงื่อนไขอะครับ เขาอะจะคิดค่าปรับจากวิธี FIFO นะ เออ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเขาอะคุ้นชินกับ FIFO ก็อาจจะต้องใช้วิธี FIFO หรือเปล่าในการคิดต้นทุนพวกคริปโตเคอเรนซีก็อาจจะเป็นสิ่งที่จะต้องดูกันไปอีกอย่างหนึ่ง แต่เนี่ยเป็นสิ่งที่ปวดหัวแน่นอน เพราะคุณยังต้องเก็บข้อมูลแล้วว่าเดี๋ยวปี หกห้า ฉันเทรดเนี่ยเทรดกี่ไม้ ซื้อซื้อเข้าเข้าขายขายออกออกยังไงนะฮะ ยิ่งถ้าคุณทำในรูปแบบบริษัท ก็ต้องรีบยื่นให้นักบัญชีเอก เพราะว่าเขาจะต้องปิดงงปิดงบอะไรทุกสิ้นเดือนก็ว่าไป ก็เป็นเรื่องปวดหัวอย่างที่สี่นะฮะว่าคิดต้นทุนยังไง อย่างสุดท้าย lock stake ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ lock staking ใช่ไหมเสมือนเป็นบัญชีเงินฝากประจำไหมถ้าผมพูดอย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณเอาเงินเอาเหรียญไปแช่ไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็ให้ดอกให้ผลคุณมาเป็นเหรียญกลับคืนมาอย่างเนี้ยคำถามคือสรรพากรคิดส่วนต่างไหมคำตอบคือคิดนะครับ คิดเสมือนดอกเบี้ยด้วยอ่าเพราะนั้นพอคำว่าคิดเสมือนดอกเบี้ยปุ๊บเขาจะใช้มูลค่าเหรียญณตอนไหนมาคิด เช่น คุณฝากไว้ แล้วคุณได้ดอกดอกผลเป็นเหรียญออกมาห้าเหรียญสมมุตินะ แล้วห้าเหรียญเนี้ยมูลค่ามันขึ้นไง หรือมันอาจจะลงณวันที่คุณมีสิทธิ์ที่จะไถ่ถอน เออเขาอาจจะใช้มูลค่าณวันไหนวันที่คุณได้เหรียญ คือตลอดช่วงเอามาเฉลี่ย หรือณวันสุดท้ายที่มัน unlock ออกมา แล้วมูลค่าณวันนั้นแหละ จะเอามาเป็นรายได้ของคุณ ยื่นเป็นรายได้เสมือนดอกเบี้ยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่จะต้องติดตามกันต่อไปในทางวิธีปฏิบัติ แต่เสียแน่ๆ เพราะเขายืนการมาแล้วว่าไอ้ lock staking เนี่ยเสียนะจ๊ะ ไม่ได้ให้ฟรี เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นห้าวิห้าอย่างหลักๆนะที่ผมแคปได้จากที่ฟังจากคลิปสรรพากรที่ท่านมาสัมภาษณ์กับ The Standard นะครับ เมื่อวันวันนี้ด้วยซ้ำไปนะ หก มกราใช่ไหมหรือ ห้า มกราไม่รู้อะสอง สอง สอง สองวันเนี้ยนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังกันต่อไปนะฮะ หลักๆคือเนี่ยเราจะต้องคิดแล้วว่าต่อไปเนี่ยฉันจะต้องใช้ชีวิตยังไงดี ยังเทรดต่อไปแบบบุคคลธรรมดาเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่านะ แล้วก็ ในรูปแบบบริษัทมันจะต้องระวังอะไรได้ไหมนะหรือบางคนคิดเตลิดไปถึงเรื่อง เฮ้ยถ้าเทรดแพลตฟอร์มเมืองนอกแล้วทยอยเอาเงินกลับมาวางแผนแบบที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็มีเทคนิควางแผนที่จะพอทำได้อยู่จะคุ้มกว่าหรือไม่ อันนี้ก็ต้องมา ดูกันนะฮะสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ที่เจอปัญหา ยังไงก็ตามเราจะต้องดูกันต่อไปนะฮะว่าสรรพากรจะต้องมีเอ่อรูปแบบแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนออกมาให้เราแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ควรที่จะเกินเดือนธันเอ้ยเดือนมกรานี้ด้วยเพราะปีหกสี่กำลังจะต้องยื่นภาษีปีหกห้า นะครับบุคคลธรรมดาทั้งหลายอย่าลืมนะฮะภายในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยเราก็ต้องยื่นกันแล้วเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดแหละว่าเขาจะออกแนวปฏิบัติแบบไหนแล้วก็ขอให้ทุกคน enjoy กับการเสียภาษีให้ประเทศชาติได้พัฒนากันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากอ้ออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะแล้วถ้าใครมีคำถามก็สามารถไลน์มาถามนี่นะครับตรง ไลน์ตรงนี้เป็น ไลน์ Office นะครับผมสามารถไลน์มาถามได้กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็กดหัวใจให้ให้ ให้ให้กำลังใจกันสักหน่อยนะฮะจะได้ชื่นใจเผื่อมีคลิปหน้าจะได้มาติดตามกันต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับผม